นวดหน้าเงินล้าน วันนี้มิจอยจะพาทุกคนมานวดหน้าปั้นเงินล้านกันนะคะ นอกจากเราจะปั้นเงินล้านแล้วเรายังจะปั้นหน้าของเรานะคะ ให้ดูดีดูใสดูเด็กลงไร้ริ้วรอยนะคะ แล้วแถมเสริมสร้างสมรรถภาพของกล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะยามิจอยไปดูรายการของฟูจิเซนเซมานะคะ ซึ่งฟูจิเซนเซเนี่ยเป็นพิธีกรรายการนี้นะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นช่องของฟูจิเองหรือว่าเป็นช่องของเอ่อของสำนักข่าวสำนักหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่ามาจากรายการของฟูจิเซนเซแล้วกันเนาะ ซึ่งรายการของฟูจิเซนเซเนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์นักวิจัยคนไทยนะคะ ที่ได้รับทุนการศึกษาเพื่อไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ แต่ว่าการไปเรียนต่อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากมากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาต้องฝึกภาษาเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นสำหรับที่จะใช้ในการเรียนหรือในการทำวิจัยด้วยนะคะ ก็โอ้สุดๆ <laughs> ถือว่าเก่งมากๆนะคะ ถือเป็นคนไทยที่เก่งคนหนึ่ง แล้วก็ท่านนะคะก็ได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในด้านของเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็มีการวิจัยพวกครีมพวกที่เราทากันทุกๆวันเนี่ยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้นะคะท่านก็ได้เดินทางกลับมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็อยู่กับบริษัทบริษัทหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ผลิตครีมให้คนไทยใช้นั่นเองค่ะ แต่ในรายการของที่ฟูจิเซนเซเป็นพิธีกรนี้นะคะ ก็ได้มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับทริคในการดูแลใบหน้าว่าทำยังไงยามิจอยก็ได้ทริคในการดูแลรอบดวงตาจากนักวิจัยท่านนี้มานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยก็เลยมาทำคลิปวิดีโอแชร์วิธีการดูแลรอบดวงตาให้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะไม่ได้ให้มาดูแลรอบดวงตาอย่างเดียวก็จะมาแถมในเรื่องของการนวดหน้าด้วยนะคะ จะได้ปั้นเงินล้านกันด้วยค่ะถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าเราจะนวดหน้าปั้นเงินล้านกันอย่างไรค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทุกคนจะต้องมีติดบ้านอยู่แล้วก็คือในเรื่องของครีม night cream นะคะ แนะนำว่าถ้าจะใช้ควรจะใช้ควรจะใช้ครีมที่มีความลื่นค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการนวดหน้าแล้วก็จับใบหน้าค่อนข้างบ่อยแล้วก็นานนะคะ ก็จะแนะนำเป็น night cream นะคะ หรือเป็น rich cream นะคะ หรือถ้าให้ดีเลยก็อาจจะเป็น massage cream ก็ได้นะคะ ซึ่ง massage cream เนี่ยก็จะเป็นครีมสำหรับนวดหน้าโดยตรงเลยอ่าทีนี้เราได้ครีมมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราแต้มครีมนะคะไปที่ห้าจุดมหัศจรรย์บนใบหน้าเลยนี่ ตรงบริเวณถ้าใครเป็น ผิวผสมนะคะ บนใบหน้าที่โซนจะมันเนาะ แก้มเนี่ยจะแห้งให้เน้น แก้มนะคะ ถ้าลงครีมเนี่ยเน้นแก้มให้เยอะนิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันหก โอเค ต่อมานะคะ เราจะใช้สองนิ้ว สองนิ้วนี้ ก็คือนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ วนถูวนนะคะ ตรงนี้มันน้อยก็ยืมตรงนี้มานิดนึง ถูวน อันนี้คือยังไม่นวดนะ แต่ว่าเราจะลงครีมให้ทั่วใบหน้าก่อน อืม ออกแรงเบาๆนะคะ จะไม่ออกแรงเยอะ ถูครีม โอเค อันนี้ครีมเป็น rich cream เนี่ย มันก็จะมีความหนืดๆนิดนึง แล้วก็เหมือนแบบมันจะไม่ซึม มันจะอยู่ เอ่อ ให้ความชุ่มชื้นบริเวณ ผิวหนังชั้นบนนะคะ ลงมาคอด้วย เวลาใครที่ทาครีมแล้วไม่ลงคอไม่ได้นะ หน้าตึงคอเหี่ยวนะ เราต้องลงคอด้วยนะคะ อืม โอเค โอเค ในระดับหนึ่งอ่ะ ยังขาวอ่ะ ทีนี้ อันนี้จะมา แชร์ เอ่อ วิธีการดูแลรอบดวงตาของนักวิจัยท่านนี้ก่อนเลยนะ ก็คือพอเราลงครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีความรื่น ความลื่น ลื่นลอลิงเนาะ บริเวณผิวของเราบนใบหน้า อ่ะ ทีนี้ทำทีละข้างนะ เราจะเริ่มจากข้างนี้ก่อน โดยเราจะใช้สองนิ้วนะคะ นิ้วกลางกับนิ้วนางของข้างซ้ายก่อนนะ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางข้างซ้าย แตะบริเวณนี้ นี่สันจมูกนะ แล้วก็ใช้นิ้วกลาง นิ้วเดียวก็ได้หรือนิ้วนางนิ้วเดียวนะคะ นี่นี่นี่โอ้นิ้วกลางมันน่าเกลียดอันนี้ ใช้นิ้วนางนะ ดึง เอ่อ การดึงก็คือจะออกแรงไม่เยอะนะคะ ด้วยความลื่นของครีมเรา มันจะไม่ทำให้ผิวหนังตรง เอ่อ รอบดวงตานี้ตึงเกินไปนะ แล้วก็จะดึงแบบนี้ ออกแรงข้างนี้นิดนึง แล้วก็ แล้วก็ลูดแบบนี้ นี่ เพราะว่า คน เอ่อ อย่างบางคนอย่างยังไม่จอยนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ รอบดวงตานะคะ โดยเฉพาะใต้ตานี้จะมีสีคล้ำ ยิ่งถ้าอดนอนก็จะยิ่งคล้ำมากขึ้นนะคะ ต้องใช้อายครีมที่แบบว่า เอ่อ ความเข้มข้นสูงๆเลยอะในการทาเพื่อบำรุงใต้ตานะคะ แต่จากดูคลิปของนักวิจัยท่านนี้นะคะ จาก เอ่อ รายการที่ เอ่อ ฟูจิเซนเซเป็นพิธีกรเนาะ ก็ ลองมาทำดูก็เอ้ย มีความรู้สึกเหมือนแบบเราใช้ eye cream ที่แบบราคาแพงๆอะไรเงี้ย ที่แบบความเข้มข้นสูงๆเลยอะเราก็เลยบอกมองว่า เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆก็ได้นี่ เราก็เออบำรุงครีมปกติทั่วไปไม่ต้องแบบไปซื้อแพงแล้วก็เราก็แบบมานวดเองอะไรเงี้ยเออมันก็ช่วยได้เหมือนกัน เราก็จะดึงแบบนี้นะคะ นี่ อืมนี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะรู้สึกแบบว่า เมื่อยแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง อ่าเราเมื่อยแล้วเราลองเปลี่ยนข้างนะ เราใช้นิ้วกลางนิ้วนางของข้างขวานะคะ มาแตะที่สันดั้งของตาข้างซ้ายนะคะ แล้วใช้นิ้วนางของข้างมือข้างซ้ายนะคะ มา นี่ ดึงกล้ามเนื้อ ใต้ตาของตาข้างซ้าย นี่ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ แนวของการดึงนะคะ เราจะไม่ดึงตรงลงมาแบบนี้ แต่เราจะดึงเฉียงออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ข้างนี้ก็ต้องออกแรงนิดนึง นี่ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ ดึง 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 โอเค พอเราดึงเสร็จแล้วนะคะ บริเวณใต้ตาจะมีความรู้สึกว่าจากที่มันบุ๋มเข้าไปนะคะ จากการที่เรานอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจจะมาจากพันธุกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเริ่มตื้นขึ้นมา มันจะแบบ ปก มันจะแบบขึ้นมาไม่ ไม่ลึกอะค่ะ มันบอกไม่ถูกอะเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่โบ แต่ความคล้ำอะมันก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าเราแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยไง อืม แต่มันจะเริ่ม เริ่มดีขึ้น แล้วทำแบบนี้นะคะ ทำทุกวันนะคะ ก่อนนอนก็คือเวลาก่อนนอนเราอาบน้ำเสร็จเราใช้ night cream ใช่ไหมคะ ซึ่ง night cream เนี่ยมีความลื่นอยู่แล้วเนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนครีมไปมา เราก็เอ่อทำมันก่อนนอนนั่นแหละ แล้วก็นวดแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เช้าตื่นขึ้นมานะคะ มันก็จะแบบ ตาไม่โบไม่บุ๋มลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ความคล้ำเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บวกกับว่าถ้าเราแบบพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ครบห้าหมู่เนี่ยมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่โทรมนะคะ ทีนี้เราได้วิธีในการคลายกล้ามเนื้อและบริหารกล้ามเนื้อใต้ดวงตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแถมวิธีการนวดหน้าก็คือนวดทั้งหน้าเลยนะคะ เพื่อปั้นเงินล้านให้ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นอกจากนักวิจัยท่านนี้นะคะ จะสอนวิธีการดูแลใต้ตานะคะ ไม่ให้ตาคล้ำไม่ให้ตาโบนะคะ ท่านก็ยังจะบอกว่าวิธีการที่เราจะไม่ให้ครีมที่เราทาไปนะคะระเหยออกไปหมดนะคะ ก็คือเราจะใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ ตบบนใบหน้าเบาๆแบบนี้ค่ะ เวลาเราเห็นโฆษณานะคะ ที่โฆษณาในเรื่องของการเอ่อเอ่อครีมบำรุงอะไรต่างๆนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือแม้แต่ของคนไทยเองนะคะ แล้วก็ที่เห็นก็จะมีของคนเกาหลีด้วยนะคะ พอเขาทาครีมเสร็จแล้วเขาจะอุ้งมือของตัวเองเนี่ยตบหน้าเบาๆ ไม่ตบแรงแบบนี้นะคะ มันจะเจ็บนะ ตบเบาๆค่ะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้ครีมที่เราทาไปนั้นนะคะ เกิดการระเหยออกไปหมดนะคะ ทำให้ครีมเนี่ยอยู่บริเวณผิวหน้าของเรานะคะ ก็คือเป็นการประหยัดครีมไปในตัวนั่นแหละ อืมแล้วก็ช่วยตบๆหน้าให้ ก้อนเนื้อหน้าอุ่นๆด้วยนะคะ ยังไงบ้างคะกับการดูแลใต้ตาแล้วก็นวดหน้าปั้นเงินล้านนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ติดตามยามิจอยได้ถึง สี่ ช่องทางแล้วนะคะ ก็จะมี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนช่อง Yummy Joy Story ใน YouTube ก็สามารถไปคลิกปุ่มสมัครหน้าช่อง Yummy Joy Story ได้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ